ของโฟมว่างๆเปล่าๆนะคะนำมาเจาะรูเลยนะคะปลูกหอมบั่วไว้นะคะ เราก็ใช้มีดเจาะรูเลยนะคะ เจาะรูแล้ว น้ำระบายสะดวก เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกมะพร้าวสับนะคะไปใส่ เทรองก้นกระถางเลยเทลงไปเลย เอามือกวาดเกลี่ยให้ทั่วเลย ตามด้วยฟางข้าวที่เตรียมไว้ วางฟางข้าวลงไปเลย ตามด้วยปุ๋ยคอกนะคะ รองก้น ดินที่หมักตักใส่กระถางไว้แล้วนะคะไว้หลายวันแล้วจนหญ้าขึ้นเนี่ย ก็ เททับปุ๋ยลงไปเลยนะคะปุ๋ยคอกลงไปเลย ชึบ แล้วเราก็เคลียร์ดิน ให้มันเท่ากัน แม่ใหญ่ก็จะเอาดินเพิ่มนะคะให้เต็ม กระถางไปเลย ก็เกลี่ยหน้าดิน ให้ได้ระดับเดียวกัน เพื่อที่จะได้นำหอมบัวมาปลูก ดินที่นำมาปลูกในช่วงนี้จะเป็นดินที่ตากแดดแห้งแล้วนะเพราะว่าต่อไปนี้จะเข้าสู่ฤดูฝน ถ้าดินไม่แห้ง โอกาสที่ผักจะเน่าเปื่อยเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ ไม่เหมือนกับหน้าหนาว หน้าหนาวนี่ใช้ดินเก่าๆใหม่ๆก็ยังพอปลูกได้อยู่ต้องระวังแล้วนะคะ ต่อไปก็เอาหอมบัวมาลงปลูกได้เลย ดิน ต้นหอมที่แม่ใหญ่จะปลูกในวันนี้นะคะ แม่ใหญ่ก็จะตัดรากออก ใช้อะไรตัดก็ได้นะคะใช้มีดหรือกรรไกรตัดก็ได้ จะตัดครั้งเดียวหรือ รวบตัดครั้งเดียวหรือตัดทีละต้นก็ได้ ช่วงนี้นะคะเวลาปลูกเนี่ยอยากจะบอกว่า พยายามตากดินให้แห้งถ้าเราเอาดินเก่าๆมาปลูกเนี่ย โอกาสที่จะเกิดเชื้อรานี่เยอะมากเลยนะคะ แต่ช่วงหน้าหนาวได้อยู่ ถ้าจะเอาดินเก่าปลูก แต่ใกล้จะหน้าฝนแล้ว ฝนตกมาเนี่ยมันทำให้ ผักหอมบัวเราเปื่อยนะคะ แม่ใหญ่ก็จะปลูก กล่องโฟมกล่องเดียวใช้ประมาณ แม่ใหญ่ถนัด12ต้นนะคะ รากเอาออกเลย รากเก่าเดี๋ยวเขาก็ แห้งไป เน่าไปนะคะ เอาออกให้รากใหม่เขาเกิดมาอย่างนี้ก็เอาออก นี่2ต้น แล้วก็กดดินตรงนี้ให้แน่น เวลารดน้ำจะได้ไม่ล้ม โอเค แม่ใหญ่จะเนี่ยถ้ามีฟางก็เอาฟางคลุมน้อยๆ ไม่ต้องคลุมเยอะ ความจริงอ่ะ คลุมฟางก่อนหน้านี้จะง่ายกว่า แต่นี่มันก็ไม่ยากหรอก ในการคลุมฟาง คลุมไว้เลย เวลาฝนตกมา ผักจะได้ไม่เน่า ถ้าเราไม่คลุมนะคะ ดินมันจะกระเด็น เวลาฝนตกถูกน้ำ ดินถูกน้ำ ฝนตกดินจะกระเด็นกระดอนขึ้นมาเกาะต้นหอมบัว มันทำให้หอมบัว เน่าเร็วนะคะ เนื่องจากว่าลำต้นไม่แห้ง คลุมไปเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ เสร็จแล้ว รดน้ำให้เปียกชุ่มเลย มันฝนไม่ตกวันนี้ โอเค เสร็จแล้ว การปลูกหอมบัวของแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ ปลูกง่ายๆ แล้วก็ติดเอง ใครชอบก็ ติดตามรับชมได้เลยนะคะ